มาต่ออันดับที่ 4 ของผมกันบ้างดีกว่าคุณปูน
ยังไง
ผมว่าของผมนี่ไม่แพ้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นดราม่าข้ามชาติกับอันดับที่ 4 นี่เลย
ไปยังไงคะ
มาอันดับที่ 4 ก็ต้องบอกว่ามาริโอ้ทัวร์ลงหลังให้กำลังใจนางงามฟิลิปปินส์ ทำไมถึงทัวร์ลงอันนี้ต้องย้อนรอยถอยหลังแล้วก็ไปดูข้อมูลมาข้อมูลอันนี้เนี่ยเหตุที่ผลที่ทัวร์ลงพี่ปูนเขาเล่ากันมาบอกว่า
อืม
มีเขาหนึ่งนะฮะในเพจนางงามนี่แหละครับผมเขาเอาข้อมูลตัวนี้มาบอกว่าเธอ
ยังไงคะ ยังไง
ตอนนี้เนี่ยมาริโอ้ เมาเรอร์กำลังโดนเหล่าคนดังนะฟิลิปปินส์รุมทุบแล้วก็โดนทัวร์ลงอยู่ที่นั่นจ้านี่หลังจากมีข่าวว่าคุณมาริโอ้
ไว้
เมาเรอร์พระเอกในดวงใจของใครหลายๆคนนี่แหละส่งกำลังใจไปให้กับมิสยูนิเวิร์สประเทศฟิลิปปินส์นะฮะในการประกวดรอบนี้นี่แหละเวทีเดียวกับน้องอแมนด้านี่แหละ
อืม อ๋อ
ซึ่งต้องบอกว่า สาวงามฟิลิปปินส์คนนี้เนี่ยที่ไปประกวดเนี่ยเธอเป็นแฟนคลับของคุณมาริโอด้วย
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเขาก็ระบุนะว่า ตอนนี้มาริโอกำลังโดนเหล่าคนดังปีนรุมทุบและก็โดนทัวร์ลงอยู่ที่นั่นนะคะหลังจากมีข่าวว่าให้กำลังใจแต๋วแต๋วนี่ก็คือมิสยูนิเวิร์สฟิลิปปินส์หรือว่า
อืม
คุณ ราบิยานั่นเองนะครับในการประกวดมิสยูนิเวิร์ส นั่นเองนี่เขาบอกว่าเพราะว่าคนนี้เขาเป็นแฟนคลับของคุณมาริโอ
อืม
แต่เหตุที่ทัวร์ลงต้องเท้าความไปอย่างนี้เพราะว่ามันมีข้อความเรื่องของมีการสองมาตรฐานสองมาตรฐานยังไงก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมาริโอได้ส่งทีมกฎหมายเนี่ยส่งจดหมายให้กับนักแสดงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่ากาไกซึ่งคุณมาริโอกับคุณกาไกเนี่ยเขาเคยเล่น
ยังไง อ้อ เออ
ละครเล่นเขาเรียกว่ามีผลงานด้วยกันเป็นภาพยนตร์หรือละครที่ไหนสักอย่างหนึ่งซึ่งมันนานมาแล้วประมาณสัก
เออๆเออ
8-9 ปีนานนมมากเอาจริงๆแต่เหมือนกับมีข่าวว่า ในข้อกฎหมายเนี่ยเขาแจ้งไปบอกว่าให้หยุดใช้ชื่อและก็กล่าวถึงมาริโอในรายการต่างๆ
อ๋อ
เพื่อพูดถึงความสนิทสนมไม่งั้นเนี่ยทีมกฎหมายเนี่ย
อืม
ก็จะมีผลทางกฎหมายอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบประเด็นนี้ก็ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกับว่าเอ้ยทีมของมาริโอส่งจดหมายไปบอกให้กาไกเนี่ยหยุดตอนนี้คือตัวละครมี3ตัวแล้วถูกปะ
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นปุ๊บตัวละครตัวที่4ก็โผล่ออกมานะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิธีกรดังจากรายการ
เออ ยังไง
หนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็น ABS-CBN นะครับเป็นของเขามีชื่อว่าคุณคิมก็ออกมาพูดประเด็นนี้เหมือนกันน่าจะเป็นคนนี้เลยออกมาพูดประเด็นนี้บอกว่าผมต้องขอพูดนะครับว่าราบิยาเนี่ยไม่ใช่แฟนของคุณ
อืม
ไกอาต่างหากล่ะแต่คุณน่ะร้ายกาจมากที่คุณและก็ทีมงาน
กาไก่
กาไกขอไปด้วยครับผมกาไกต่างหากล่ะที่เป็นแฟนของคุณคุณน่ะร้ายกาจมาก ที่คุณและก็ทีมงาน PR ของคุณเนี่ยข่มขู่เธอ
อืม
ก็คือออกมาตีว่าที่คุณมาริโอ้เนี่ยร้ายกาจมากนะที่คุณออกมาข่มขู่กาไกนะครับผมที่การส่งจดหมายมานั่นแหละประเด็นนี้
เออ
แน่นอนว่าหลังจากที่คนดังของเมืองฟิลิปปินส์อย่างพิธีกรท่านนี้เนี่ยเขาได้ พูดออกมาปุ๊บเหล่าแฟนคลับนะจ๊ะบอกเลยออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายเพราะว่าคุณคิมเขามีแฟนคลับของเขาถูกไหม
เออเออใช่ใช
แล้ว
่
แต่พอแฟนคลับของคุณคิมออกมาพูดปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าแม่ไทยบ้านเรานะครับผมก็ ตอบโต้กลับเหมือนกันนี่แม่ไทยบ้านเราพอเห็นข่าวปุ๊บเขาก็ตอบโต้กลับเหมือนกันว่านี่สองมาตรฐานตรงไหนหรอ
อื ม เออ
คนไทยพูดอย่างนี้ที่คุณ ทางฝั่งนี้บอกว่าไม่สนิทสนมอ่ะก็ดีก็ถูกแล้วเขาออกมาเตือนนี่ก็คือเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
อะไรประมาณนี้คอมเมนต์เยอะมากคอมเมนต์ก็คือเป็นการโจมตีแฟนคลับซึ่งกันและกัน
อืม อ่า
สุดท้ายปุ๊บเนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็มาจบลงที่ว่า แล้วเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็คือกลายเป็นการเอามาพูดกันใน แวดวงสาวงามนั่นเองเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
อืม
คุณมาริโอ้ได้ส่งกำลังใจให้กับ อีกคนนึง
อ่า
แต่อีกคนนึงส่งจดหมายยุติการพูดถึงในรายการก็เลยมีการแสดงความเห็นก็เลยกลายเป็นดราม่าข้ามประเทศกันไปนั่นเองนะจ๊ะ
อืม นั่นเอง
ก็แซ่บอยู่นะแต่ตอนนี้คือเหมือนกับว่าต้องรอคุณมาริโอ้ถ้าเจอกันก็ต้องถามว่าเห็นข่าวหรือยังเป็นอย่างไรบ้าง
อ่า เออ อุ้ยป่านนั้นกว่าจะได้เจอ
จริงๆแล้วคือ แฟนคลับศิลปินเนี่ยเขาเรียกว่าศิลปินก็มีการทรีตแฟนคลับกันอยู่แล้วแต่มุมมองพี่ปูนว่าไงบ้างเหมือนกับว่าผ่านไปหลายๆปีแล้วก็ยังพูดถึงการทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็สงสัยกันไง
อืม เออเขาอาจจะงงนิดนึงอืมแต่ว่ากว่าเราจะได้เจอมาริโอ้นะคะก็ข่าวก็คงหายไปแล้วค่ะก็คือประกวดเสร็จแล้วนะคะ
ก็แล้วแต่มุมมองอ่ะเนาะ <laughs> ไม่ก็คือเดี๋ยวเจอตามงานเดี๋ยวไปถามให้ไง
เออ เออแต่กว่าจะเจอไงคะ
อ่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมนะเป็นเรื่องของนางงามก็วันที่17นี้ไปลุ้นกันนะฮะอแมนด้าก็บอกว่ายืนหนึ่งมากสวยงามมากจริงๆอ่ะ
เออ ใช่ใช่ เออยืนหนึ่งยืนหนึ่งเพราะว่าอุ้ยขอเมาส์กับอแมนด้านิดนึงได้ไหม
ยังไง
ไม่มันมีคลิปโปรโมทออกมาไงซึ่งคลิปของ Miss Universe เนี่ยอแมนด้าอยู่ที่ภาพที่หนึ่งภาพแรกเลยนะจ๊ะ
ภาพแรก
เออคืออแมนด้าลืมตา
เป็นการสื่อสารอะไรหรือเปล่า
ลืมตาอย่างงี้โป้งเป็นหน้าอแมนด้าเลย
เป็นการสื่อสารอะไรหรือเปล่า
อืม
ไม่แต่คือก็คือเราแฟนไทยก็เชียร์ไปไงแต่หลายๆครั้งนะที่แบบมีสาวไทยติดอยู่ในแบบ
อ่ะ
VTR ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ร่วมลุ้นกันแหละเป็นคนไทยก็ส่งกำลังใจให้กับสาวอแมนด้าคว้ามง
ใช่
นะฮะส่วนคุณปูนก็เอามงไปก่อน18มงกุฎ
เออมงหนึ่ง 19แล้วตอนนี้อ่ะเรามา
เอา 19แล้ว